สวัสดี เอฟ ซี กัปตันแป๊ะทุกทุกท่านครับ วันนี้วันสุดท้ายของเดือนกันยายนแล้วนะครับ พร้อมกับจัดให้สวยๆกันหน่อยนะครับ เมื่อคืนน่าจะบวกกันอยู่นะนะครับแนวโน้มนะครับอัตราความเสี่ยงการน่าลงทุนวันนี้นะครับถือว่าน่าสนใจวันนี้วันจันทร์ Monday Night นะครับพรีเมียร์ลีกมีหนึ่งคู่นะวันนี้บอร์นมัธเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับรวมถึงกัลโช่เซเรียอาลาลิกาสเปน แต่ที่แน่ๆครับวันนี้หยิบยกฟุตบอลนอกกระแสตัวทำเงินมาให้ เอฟ ซี ของกัปตันได้ร่วมวิเคราะห์และพิจารณาไปด้วยกันครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับ เอฟ ซี ของกัปตันแป๊ะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับแนวทางฟุตบอลดีๆฟรีๆผมมีให้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงของกัปตันแป๊ะเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับกับ สอง ทีมที่คัดมาให้ละนะครับถือว่าเป็นฟุตบอลตัวทำเงินเลย เดือนทั้งเดือนเนี่ยผมบอกได้เลยว่านี่แหละคือฟุตบอลทำเงินของกัปตันแป๊ะนะครับลีกลาลิกาสเปนนะครับวันนี้นะครับเซกุนดาสเปนน่าสนใจมากราซิ่งซานตาแดครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านคาทาเกนาราซิ่งตอนนี้ขึ้นไปรั้งเป็นรองจ่าฝูงนะครับและสถิติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสี่นัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับสวนทางกับผู้มาเยือนอย่างคาทาเกนาตอนนี้นะครับจมบ๊วยอยู่นะครับสามฟอร์มล่าสุดแพ้รวดทั้งสามเกมนะครับเอาละนักเตะชุดเดิมๆของราซิ่งซานตาแดน่าจะยึดชุดมาจากเอาชนะทางด้านกัสเซยอนมาได้นะครับและวันนี้เล่นในบ้านประกอบกับสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ด้วยฟอร์มณชั่วโมงนี้ยกให้ทางด้านราซิ่งเหนือกว่าเยอะครับกับเรทที่เปิดมาหนึ่งช่วงตัวเนี่ยนะครับพอดีเลยนะนะครับไม่มากไม่น้อยปัดไปนะครับเชื่อได้เลยว่าวันนี้สามแต้มอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแน่นอนนะครับลุ้นกินเต็มแค่นั้นเองนะครับวางไปยาวๆครับนี่คือตัวเน้นตัวแรกอย่างทางด้านราซิ่งซานทาแดครับอีกหนึ่งคู่ครับเป็นฟุตบอลนอกกระแสตัวทำเงิน วันนี้น่าสนใจมากนะครับเป็นฟุตบอลฟินแลนด์นะครับหนึ่งคู่วันนี้นะครับสี่ทุ่มอินเตอร์ตะคูครับเจอกับทางด้านลาติ ชื่อฉันอาจจะมองว่าเฮ้ยมันอยู่ในเกรดเดียวกันแต่อย่าลืมนะครับว่าทางด้านอินเตอร์ตะคูในบ้านนะครับยังไว้เนื้อเชื่อใจบ้านในอัตราการเสี่ยงนะครับในการลงทุนกินราคา ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างลาตินะครับนอกบ้านไม่ค่อยจะสู้ดีนะและวันนี้มาเจอความเขี้ยวของทางด้านอินเตอร์โตคูในบ้าน ยากครับที่จะรอดออกไปนะครับอินเตอร์ตะคูการันตีสามแต้มครับลุ้นกินเต็มเช่นเดียวกัน และนี่คือสองทีมที่น่าเชียร์ตรงใจกันบ้างไหมครับนะครับเน้นๆหนักๆไปที่ทางด้านคาชาเกน่านะครับตัวรองวันนี้ให้มองไปที่ทางด้านอินเตอร์โตคูนะครับฝากไปด้วยนี่คือสองทีมนะครับอ่ะฝากกันด้วยโชคดีมีชัยครับวัยรุ่นหวานเจี๊ยบเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีครับ